ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาเดือดพล่านขึ้นอีกครั้ง หลังมีรายงานว่าพลเอกฮุนเซนอดีตผู้นำและที่ปรึกษาอาวุโสของรัฐบาลกัมพูชาได้บัญชาการปฏิบัติการลับแบบเงียบๆเพื่อเคลื่อนไหวเชิงทหารบริเวณแนวชายแดนติดประเทศไทย แหล่งข่าวระดับสูงเปิดเผยว่าปฏิบัติการดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างอำนาจต่อรองทางการเมือง และแสดงพลังแสนยานุภาพของกองทัพกัมพูชาที่ได้รับการอัปเกรดอาวุธและกำลังพลแบบเร่งด่วนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บัญชาการเต็มรูปแบบการเคลื่อนทัพที่ไม่ธรรมดา แม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ภาพถ่ายดาวเทียม และการข่าวจากภาคสนามต่างยืนยันตรงกันว่ามีการเคลื่อนย้ายกองกำลังพิเศษ พร้อมยานเกราะเบา และระบบอาวุธจากจีน เช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศ เค เอส หนึ่ง สี่ และจรวดหลายลำกล้องเข้าสู่เขตชายแดน การปฏิบัติงานครั้งนี้ไม่ได้มีแค่กำลังทหารแต่ยังรวมถึงหน่วยไซเบอร์ของกัมพูชาที่ถูกใช้ ในการรบกวนการสื่อสารและเครือข่ายของไทยในพื้นที่เป้าหมายทำให้เกิดความไม่แน่นอนในความมั่นคงของภูมิภาค จุดมุ่งหมายจริงหรือแค่การข่มขู่ คำถามสำคัญคือปฏิบัติการครั้งนี้ของฮุนเซนมีเป้าหมายอะไร บางฝ่ายมองว่าเป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพเพื่อให้รัฐบาลไทยยอมถอยในบางประเด็นเช่นข้อพิพาททางเศรษฐกิจ หรือผลประโยชน์บริเวณพื้นที่พัฒนาเขตชายแดน แต่ก็มีอีกฝ่ายที่วิเคราะห์ว่าฮุนเซนอาจกำลังทดสอบเส้นแดงของไทยเพื่อดูว่าปฏิกิริยาตอบโต้นั้นแข็งแกร่งเพียงใดและอาจนำไปสู่การปะทะย่อยๆในบางจุดที่ไม่เป็นข่าว ไทยเตรียมรับมือความเคลื่อนไหวจากกองทัพ ในฝั่งประเทศไทยมีรายงานว่ากองทัพภาคที่สองและสามได้เข้าสู่ภาวะเฝ้าระวังขั้นสูงพร้อมปรับแผนยุทธศาสตร์ชายแดนโดยมีการส่งเครื่องบินลาดตระเวนไร้คนขับ ยู เอ วี และระบบเรดาร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง แม้รัฐบาลไทยจะยังไม่มีการตอบโต้แบบเปิดเผยแต่ก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุด ในรอบหลายปีไทยต้องใช้ทั้งสติปัญญาและความอดทนเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจลุกลามเกินควบคุม สรุปบททดสอบแห่งความมั่นคง ปฏิบัติการลับของฮุนเซนในปี สองพันยี่สิบห้า คือสัญญาณอันตรายที่บอกว่าความสงบ ในภูมิภาคอาเซียนอาจไม่มั่นคงอย่างที่หลายฝ่ายเชื่อโลกกำลังจับตามองการเคลื่อนไหวระหว่างสองประเทศนี้อย่างใกล้ชิด ขณะที่ประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดนต่างภาวนาให้ทุกอย่างคลี่คลายด้วยการเจรจาและสันติภาพมากกว่าการเผชิญหน้าด้วยอาวุธและในโลกยุคใหม่เสถียรภาพทางการเมืองและความร่วมมือคือทางรอดที่แท้จริง